สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจนงค์ค่ะ เพื่อนๆ จะถึงแล้วนะคะ ท่าเรือบ้านเพนะคะ เพื่อนๆ นี่ถึงแล้วนะคะข้างหน้านะคะ ว้าวจะเอทะเล
เนี่ย นั่นแหละเกาะเสม็ด นั่น
เกาะเสม็ดอยู่ข้างหน้านะคะ เพื่อนๆนั่นไงคะนู่นเกาะเสม็ดนะคะ นู่นนะคะ เพื่อนๆเกาะเสม็ดนะคะ เราจะไปท่าเรือกันเด้อเพื่อนๆเด้อนั่นแหละโตะเจอกันที่เกาะนะคะ เดี๋ยวตามต่อได้เพื่อนๆอุ้ยบรรยากาศสวยจังเลย สวยมากมายเลยนะคะนู่นท่าเรือนะคะ เราจะพากันไปท่าเรือนะเพื่อนๆเนาะ แล้วที่จอดรถล่ะหนูต้องมีที่จอดใช่ไหม
แล้วเข้าไปท่าเรือไปจอดท่าเรือ
อื ม นู่นนะคะเกาะเสม็ดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตามต่อเด้อเพื่อนๆเด้อตามตอนเจน้องขึ้นเรือนะคะเพื่อนๆ ตามต่อค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆตามต่อนะคะ ตอนนี้มาถึงท่าเรือเทศบาลตำบลบ้านเพแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะตัวหนังสือใหญ่ๆเห็นไหมคะ มาถึงท่าเรือแล้วเด้อเพื่อนๆเด้อรถก็จอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ วันละหกสิบบาทนะคะ เพื่อนๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เรือก็จะอยู่ฝั่งขุนเด้อเพื่อนๆเด้อ ก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ เพื่อนๆตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ จอดไว้กี่วันก็ได้นะคะแล้วแต่เราจะเที่ยวนะคะเขาจะดูแลรถให้เราอย่างดีเลยนะคะ จะเป็นบริษัทนะคะเขาทำอย่างนี้เนาะดูแลรถให้ลูกค้าเนาะ แล้วก็ข้ามไปเที่ยวนะคะ ข้ามไปเที่ยวที่ เสม็ดนะคะ แล้วก็กลับมานะเพื่อนๆเนาะ สถานที่น่าเที่ยวอยู่นะคะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย เดี๋ยวตามต่อเลยเพื่อนๆเด้อ ไปแล้วค่ะ ออกไปขึ้นเรือแล้วนะคะ เพื่อนๆกำลังออกไปขึ้นเรือนะคะ นี่ลูกสาวกับลูกชายนะคะกำลังเสือใหญ่เลย อ่าอันนี้อยู่บนรถแล้วนะคะ รถส่งนะคะ มีกระเป๋าแล้วก็มีขึ้น น้องๆนะคะ แล้วก็ลูกสาวแล้วก็น้องจัสมินนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะกำลังออกมานะคะ เพื่อนๆกำลังออกมานะคะ นี่
เฮาอะหน้าใหญ่กล้องมันเลยบ่คมจริง
นั่นเด้รถเธออยู่หันนั่นเด้รถน้องเจนนี่นี่รถผิดน้องน้องนัดหาเลย
อ๋อ คือเจนรถเขาอยู่ไส
นั่นแม่ นี่นะคะ มันจะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจับกีตาร์ด้วยนะลูก
ส่งจับไปด้วยนะส่ง
จับกีตาร์ไว้ด้วยนะลูกอย่ากีตาร์ร่วง นี่นะคะ เก็บภาพสวยๆนะคะ ท่าเรือบ้านเพนะคะเพื่อนๆจะอยู่ประมาณนี้นะคะซื้อตั๋วเสร็จก็มาขึ้นรถเลยนะคะเพื่อนๆคนละร้อยสี่สิบบาทนะคะ ไปกลับนะคะเพื่อนๆเป็นตลาดนะคะโอ้ยตลาดของขายมากมายนะคะ ของขายมากมายเลย ว้าว มาซื้อของฝากนี่แหละไปบ้าน มาตอนกลับนะคะ ซื้อปลาหมึกซื้ออะไรไปฝากเนาะฝากครอบครัวนะคะ ว้า บรรยากาศดีมากมายนะคะ ตามต่อตอนขึ้นเรือเด้อเพื่อนๆเด้อ ตามต่อนะคะ ตามต่อค่ะเพื่อนๆลงเรือแล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ดูแม่เป้งนะคะ แม่เป้งเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่อันนี้กระเป๋านะคะ เป็นเรือข้ามฟากนะคะ เป็นเรือธรรมดาเนาะเพราะว่าน้องพลอยเขานั่งเรือสปีดโบ๊ทไม่ได้นะคะเพื่อนๆน้องเขาท้องโตเนาะ ก็เลยต้องนั่งเรือธรรมดานะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตามต่อเด้อเพื่อนๆเด้อตามต่อค่ะเพื่อนๆตอนนี้มาถึงท่าเรือแล้วนะคะ ท่าเรือบ้านเพนะคะ อันนี้เป็นที่ขึ้นเรือเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นสปีดโบ๊ทนะคะ ลูกสาวขึ้นบ่ได้ดอกเพื่อนๆเพิ่นท้องใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะก็จะเป็นนั่งเรือธรรมดานะคะ จะเป็นเรือธรรมดานะคะนี่เป็นเรือช้าเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ท่าเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
เลยคุณแม่
ค่ะ นี่นะคะ สวยมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊นงสิพาย่างเบิ่งจักหน่อยนะเพื่อนๆเนาะ สวยไหมคะ เจ๊นงว่าสวยอยู่เด้เพื่อนๆ บรรยากาศดีดีนะคะ อันนี้เป็นเรือใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเสม็ดก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะเพื่อนๆข้างหลังนู้นที่มองเห็นนะคะเสม็ดนะคะ เจ๊นงเคยมาแล้วนะคะเพื่อนๆเคยมาแล้วสมัยตั้งแต่ อยู่กับพ่อยายเจรัตน์นะเพื่อนๆเนาะ เมื่อสมัย เกือบจะยี่สิบปีแล้วมั้งสิบแปดสิบเก้าปีที่แล้วเนาะ ตั้งแต่เจรัตก็ยังมีชีวิตอยู่นะเพื่อนๆเนาะเคยมาครั้งหนึ่งนะคะ เคยไปเที่ยวอยู่เสม็ดคลิปนะคะ เพื่อนๆไปพักอยู่ที่โรงแรมอ่ะ เป็นรีสอร์ทนะเสม็ดคลิปเนาะมันจะเป็นรีสอร์ท มาแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สวยงามนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆน้องๆมันกำลัง อันนี้กันอยู่ค่ะ พอดีลูกชายกับลูกสะใภ้กันแล้วมานะคะ มาพอกันอยู่นี่พอดีเลยนะคะ เพื่อนกับมาเที่ยวคือกันนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สวยจังเลยเพื่อนๆ ตามต่อค่ะเพื่อนๆตามเรือขึ้นสองแถวนะคะ สองแถวนะคะ ชิวๆนะคะเพื่อนๆ ไปที่พักนะคะ กำลังไปที่พักเนาะ ตามต่อค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นห้องพักนะคะ เลซี่ เซนเดนเหรอ ใช่ไหมคะ เลซี่เซนเดนนะคะ เป็นชื่อโรงแรมนะคะเพื่อนๆ โรงแรมจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นโรงแรมสองชั้นนะคะเพื่อนๆ เป็นโรงแรมสองชั้นนะคะ นี่บริเวณนะคะ โรงแรมก็ปกตินะคะ แต่ห้องสวยมากเลยนะคะ ไม่ได้หรูหรามากมายนะคะ เพื่อนๆ ที่อยู่นะคะ สวยนะคะ โรงแรม น่าอยู่มากเลยนะคะ นี่นะคะ ห้องพักของของเจน้องกระลูกจะอยู่ฝั่งข้างหลังนะเพื่อนๆเนาะ นี่ตอนนี้ก็จะเป็นรถวิ่งเลยนะคะ ข้างล่างนี่จะเป็นหาดจะเป็นหาดทรายแก้วอยู่ข้างหน้านู้นนะคะเพื่อนๆอยู่ตรงฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินนะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้จะให้ดูห้องก่อนเนาะ เสียให้เบิ่งห้องกันเด้อเพื่อนๆเด้อ อันนี้ขึ้นไปชั้นสองนะคะเพื่อนๆโรงแรมก็โอเคอยู่นะคะ โรงแรมก็โอเคอยู่ อันนี้ห้องสีม่วงสองหนึ่งนี่เป็นห้องของเจ๊นงเด้อเพื่อนๆเด้อ สองศูนย์เป็นห้องห้องของน้องอินกับน้องส้มนะคะ สองสอง หนึ่งเก้าจะเป็นห้องของน้องแน็กน้องแน็กสลาวุธนะคะเพิ่นพาแฟนเพิ่นมาพอดีเลยนะคะ มาจ้าเอกับแม่อยู่อ่า เสม็ดเลยนะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ จะใส่เบิ้งข้างในนะคะเพื่อนๆ ตาเอ๋ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะโรงแรมสวัสดีค่ะ นี่ค่ะห้องพักนะคะ ห้องพักสะอาดสะอาดนะเพื่อนๆเนาะสะอาดสะอ้านจังเลยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ อืมมีโต๊ะให้ด้วยนะคะ มีตู้เย็นให้ด้วยนะคะหนึ่งอันนะคะเพื่อนๆมีเก้าอี้เล็กๆนะคะ มีคนอยากนั่งนะคะเพื่อนๆห้องน่ารักมากเลยแม่ม่านพอไหวเลยนะคะ ดูห้องน้ำนะคะโอ้ยห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำคุณดูนะนะคะเพื่อนๆดูสะอาดสะอ้านนะคะเพื่อนๆ สะอาดมากเลยนะคะโอ้โห นี่ตรงนี้ก็สะอาดนะคะมีอ่างล้างมือนะคะ ทุกอย่างค่ะเพื่อนๆคลิปนี้พี่นี่จะต้องสเก็บไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเจอกันไหมคลิปไหนพี่หนาเด้อเพื่อนๆคลิปนี้พี่นี่ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวสิพาไปอ่างชายหาดเด้อเพื่อนๆเด้อ สวัสดีค่ะ